กับสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับลูกสาวอีสานพากินมื้อนี้สิพามากินบักม่วงค่ะบักม่วงเบา บักม่วงเปรี้ยวค่ะม่วงอ่อนพ่อแม่พี่น้องผ่าเคืองผ่าเคืองเลยค่ะ กับ น้ำจิ้มปลาร้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง จิ้มปลาร้าเฮาก็บ่ ได้ใส่หยังหลายหรอกค่ะ ใส่ผงนัวใส่ข้าวคั่ว ใส่หัวหอมแดงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะบ่ได้ยากหยังเลยค่ะ ใส่พริกป่นค่ะ ตัวน่ะเป็นพวงๆเป็นช่อๆอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อ่อนๆอยู่ ผ่าเครื่องผ่าเครื่องกำลังดีค่ะ คันมันเข้าฟักแล้วเข้าแก่นแล้วหั่น มันบ่แซ่บ ส่ำนี้กำลังแซ่บพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก่อนอื่นกะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาแวะชมแล้วก็กดติดตามให้ลูกสาวอีสานพากินได้เป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะพูดคุยกันได้ค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะเดี๋ยวลูกสาวอีสานตามไปเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องค่ะ น้ำแจ่ว น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้านัวๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก การเสียงกินก็จ๊อบๆแจ๊บๆก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะเด้อ การกินมะม่วงค่ะ บ่ปอกเปลือกมันค่ะ คันปอกเปลือกมันสิส้มหลาย ส้มส้มพ่อแม่พี่น้องค่ะ บักม่วงเบานะ ม่วงเบา บักม่วง ม่วงเปรี้ยว นั่งอยู่หลังบ้านคือเก่านี่ล่ะค่ะ ในบ้านเด็กน้อยมันหลาย เสียงดัง นั่งอยู่หลังบ้าน เปรี้ยวค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เปรี้ยวแต่ก็อยากค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ บ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดน้ำจิ้มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็บ่เฮ็ดหยังยากดอกค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่อันนี้ ชูรส น้ำตาล ใส่ปลาร้านัวๆ ก็ได้แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ได้มาใหม่ๆ สดๆ ใหม่ๆ จากต้นเลยค่ะ ฝนมันสิตก มันก็เลยมืดมืด บ่ปอกเปลือกมัน มักบ่ปอกเปลือกแบบว่า แบบเฮากินแล้วมันจะได้กินรสชาติแบบบักม่วงเปรี้ยว บักม่วง เปลือกบักม่วงค่ะพ่อแม่พี่น้อง เวลาเฮากัดเฮากิน มันหอมค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็เลยบ่ปอกเปลือกมัน เวลากินเคี้ยวเข้าไปมันหอมเปลือกบักม่วง มันได้รสชาติบักม่วงค่ะพ่อแม่พี่น้อง หัวหอมแดงค่ะ